สวัสดีครับ ผมเช่นเคยนะครับ พัดประบิดเพชรครับ ผมเป็นพนักงานขายอยู่ที่สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับผมของบริษัท Master Certified Used Car นะครับ Good morning, everyone. Today you are here with me พัดประบิดเพชร วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาชมเจ้ารถ Toyota Alphard นะครับตัวรหัส Exclusive Lounge นั่นเองนะครับผมเราจะมาดูกันนะครับว่าชีวิต VIP เขาใช้ชีวิตกันยังไงครับ So today let's live like a VIP for one day. Let's have ครับผมก็คันนี้นะครับเป็น Toyota Alphard 3.5 รหัส Exclusive Lounge นะครับผมราคาตัวนี้นะครับตั้งอยู่ที่ 2.28 ล้านเท่านั้นนะครับผมอันนี้เป็นรถของปี 2015 นะครับ So this is Toyota Alphard 3.5 liter engine with Exclusive Lounge code. The price is 2.2 million 80,000 Thai baht. ไปชมข้างในกันเลยครับ Let's have a look inside ครับ มาเริ่มที่จากตำแหน่งผู้ขับขี่ก่อนนะครับผมตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ เริ่มจากพวงมาลัย multifunction เลยที่เขาให้มานะครับ มีระบบ cruise control มาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาที่คอนโซลกลาง ตัวนี้เราจะมีระบบ Navigator ให้ด้วยนะครับ และจากที่สังเกตนะครับ ระบบแอร์ไม่ใช่ระบบธรรมดานะครับ เป็นระบบ Nano E นั่นเอง ก็คือแอร์คายประจุบวกนั่นเองนะครับ ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวเราได้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมความพิเศษของห้องโดยสารนี้ก็คือ คุณสามารถเข้าถึงการควบคุมของทั้งตัวรถได้จากคอนโซลนี้และแผงข้างบนนี้ได้เลยครับผม ไม่ว่าจะเปิดประตู เปิดซันรูฟซึ่งผมเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูข้างหลังนะครับผม โอเค So this console is can give you an all access to all of the car controller. So if you want to open the door from here, you can do that, and if you want to open the sunroof from here, you can also do that. And with navigator that they give you, it can give you a lot more comfortable when you drive in the way that you not exactly get used to. Yeah. Let's have a look on the back side. ไปดูข้างหลังกันครับผม ครับผม อันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตัว main หลักของรถกันแล้วนะครับนั่นก็คือที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ให้ความรู้สึกที่ว่าเราเป็นบุคคลสำคัญมากๆ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าด้วยเบาะที่นั่งที่เป็นแบบ bucket seat นะครับผมซึ่งแยกส่วนตัว 2 ฝั่งนะครับ แล้วนอกจากนั้นเราสามารถควบคุมเจ้าเก้าอี้ตัวนี้ได้จากแผงคอนโซลตรงนี้ได้เลย ทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดนะครับอยากจะวางขาหน่อยนะครับกดขึ้นมาปรื๊ดแล้วก็มีระบบทำความเย็นและความร้อนด้วยครับที่ตัวช่วงเบาะนะครับ ถ้าอยากลองนะครับ มาที่นี่ได้เลยครับ ประดิษฐ์มนูธรรมมาได้เลย ผมพาลอง โอเค นอกจากนี้นะครับ การคอนโซลการควบคุมรถนะครับ เราสามารถควบคุมด้วยระบบเสียงด้วยครับ โชเฟอร์ครับ เปิดซันรูฟให้หน่อยครับ เออสลูปครับสลูปไม่ใช่ประตูครับ อันนี้ประตูครับ โอเคเอาประตูก่อนประตูก่อนไม่เป็นไร โชเฟอร์สับสนนิดหน่อยครับ แล้วก็นี่สั่งด้วยเสียงนะครับผมสุดยอดมากๆ So as you can see, the car is can control with voice control. <laughs> So this is very very VIP. So if you want to try on, let's meet up at ประดิษฐ์มนูธรรม and I will show you around this car. ครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยครับ ครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์ที่เป็น VIP แบบนี้นะครับ คันนี้ได้เลยนะครับผมที่ราคา 2.28 ล้านบาทนะครับผมลูกค้าที่จะซื้อในนามบริษัทนะครับ สามารถซื้อได้ทั้งแบบไฟแนนซ์ปกติ และจัดแบบบอลลูนนะครับผมซึ่งการซื้อแบบไฟแนนซ์ปกติ คุณสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ เดือนละ 36,000 บาทนะครับผม So for the foreigner customer, we are very very welcome here at ประดิษฐ์มนูธรรม Road. So you don't need any insurer or anything. You just have to come to us, talk thing through, and we will provide you a very very good service and sincere one. So for today, let's call it a day. ครับผมสำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับพบผมครั้งหน้าพบผมใหม่พัดประปินเพชรเซลล์หน้ามนคนไฟแรงครับผม สวัสดีครับ